ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากามาวจร เป็นบาลีก็กามาวจระ ในภาษาไทยเราชอบสั้นๆสะกดกันเข้าไปเลยก็ได้คำว่ากามาวจรขึ้นมา คำนี้ตามตัวหนังสือก็แปลว่า เที่ยว ลงไปในกาม เป็นปกติเป็นคำที่ มีความเกี่ยวข้องกันหลายแง่หลายมุม เช่นกามาวจรจิตก็หมายถึงจิต ที่เที่ยวลงไปในกาม กามาวจรภูมิก็หมายถึงภูมิหรือชั้น ของคนที่มีจิตกำลังเที่ยวไปในกาม ล้วนแต่เป็นโลกียภูมิ ตรงกันข้ามกับโลกุตตรภูมิ มีเพื่อน มีคำที่เป็นคำเนื่องกันอีกคือรูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิและโลกุตตรภูมิ หมายถึงจิตนั่นแบ่งได้เป็นสี่ภูมินี่เป็นภูมิแรกเรียกว่ากามาวจรภูมิ แต่ว่าคำทั้งสี่นี้ไม่ใช่คำที่อยู่ในรูปของพระพุทธวจนะ ในคัมภีร์สุตตันตะที่เป็นพุทธวจนะในทีฆนิกายจะมีพบแต่กามาวจรภูมิ และรูปาวจรภูมิ ต่อถึงคัมภีร์วิสุทธิมรรคไอ้คัมภีร์ปริสัมภิทามรรคจึงจะมีครบทั้งสี่ ส่วนในคัมภีร์อภิธรรมและมีดาษดื่น ในสี่ภูมินั้นกามาวจรภูมิเป็นภูมิแรก เพราะว่าสัตว์ตามธรรมดาสามัญที่สุดแล้วก็จะมีลักษณะตกไปในทางกามเสมอ จิตของสัตว์ที่มีปกติ เที่ยวไปในวัตถุกามด้วยอำนาจแห่งกิเลสกาม สัตว์อันนั้นเรียกว่าตั้งอยู่ในกามาวจรภูมิ เรียกสั้นๆว่าพวกกามาวจรโดยเนื้อแท้นั้นเล็งถึงจิต แต่ถ้าพูดกันอย่างสมมติสมมติก็เล็งถึงคน ว่าคนนั้นน่ะมันอยู่ในกามาวจรภูมิ แต่ที่แท้หมายถึงจิตของเขา ภูมิทั้งสี่นี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่พูดกันอยู่ก่อนพุทธกาลก็ได้ รับเอามาใช้ในพุทธศาสนา เพื่ออธิบายไอ้สิ่งที่เรียกว่าสัตว์หรือบุคคลนี่มันได้ง่ายขึ้น อธิบายเรื่องจิตได้ง่ายขึ้น